งช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็ตัวไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา ครูจ๋ามองมาทางนี้จะไปไล่จับบับเบิ้ลอีกบ่ เนี่ย เฮ้ย อาทิตย์จิต
ไล่จับฟองน้ำเฉยเลย I know. Hi, my sea shark. He is so cute. He's sleepy though, but it's hot in the house. Very, very hot. So we have to put him in the dishwasher sink <laughs> because he's too fat. <laughs> สวัสดีค่ะพี่โต๊ะหลานพี่โต๊ะ อยู่ในอ่างล้างจานเนี่ย ร้อนมากคืนนี้ สวัสดีจ้าน้องบิ๊ก เห็นหลานเธอไหมดูดิอาบน้ำในอ่างล้างจาน อ่ะลองช้างช้างช้างใหม่ลูก มาวิ่งกลับกลับนี่แม่ร้องไม่เป็นมาวิ่งกลับกลับ ช้าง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 นั่งเคยเห็นช้างหรือเปล่า
Yeah.
โอ้ช้าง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 
โอ้โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สบู่เข้าตาเปล่าหรือน้ำอ๋อน้ำเหรอ
น้ำ
อาจ้าเอ
Oh no. Yucky.
I know he is too cute, my sea car. He is so cute.
No, no, yucky.
Bye bye. จ้าเอ๋
ตะเอ๋
วันนี้ขอป้อนหนึ่งวัน <laughs> ชอบจังเลยช้างน้อยเนอะเพลงช้างช้างช้างเนี่ย แล้วก็อะไรม้าวิ่งกลับกลับนะชอบ
แล้วก็มดแดง
แล้วก็มดแดงนั่นแหละชอบอยู่แค่3อันเอาตีน้ำเฉยเลยเอ้ยเจ๊ะเอ๋ยิ้มหน่อยแล้ว อาบน้ำเสร็จยัง โอ้โหพอนั่งเต็มอ่างเลยเห็นไหมน่ะน้ำขังเลยที่จริงน้ำมันจะต้องไหลนะตรงกลางอ่ะ
ตูดใหญ่จัด
ตูดใหญ่จัด <laughs> เอา
นี่
เปียกหมดเอา
<laughs>
เปียกหมด โอ้โหดูคิดดูนี่เห็นไหมจานอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ดูดูเขายิ้ม
นี่ <laughs> แย่ Yeah, those eyes are so cute.
ไป
<laughs> เอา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 
เอาต่อ
เด็กกับน้ำเอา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 เข้าไป
ต่อ
ว้าว เอาเอาตีเข้าไป เด็กนี่ชอบจริงๆ He like waters. เอาละวะ ครัว มีแต่น้ำกระเด็น เอาเข้าไป เอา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 โอ้เอาเอาเอา อ่ะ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  Yeah, he's a big boy, Kim. นาริสาอ๋อทำไมน่ารักจังเลย So sweet boy โตไว โอ้โห โตไวอย่างกับย่าเลยแหละเนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
ตอนนี้นะ9 เดือน ซื้อเสื้อผ้าให้อายุ 12ไซส์ 12 เดือนใส่ไม่ได้ คิดดู
ใส่24 เดือน
ใส่ 24 เดือนคิดดูนะ9อายุ 9 เดือนแต่ต้องใส่ไซส์ 24 เดือนอะแล้ว diaper ใส่ไซส์อะไรแล้วเดี๋ยวนี้
ใส่ค่ะ
ไซส์ 5 ได้ Coffee ไม่เอาลูก
กาแฟ
เอาออกสิลูก เอา coffee ออก ไม่ จะชงเหรอ เดี๋ยวยายก็เอา coffee ใส่น้ำชงกินเลย <laughs> อ่ะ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 เอาออกได้แล้วลูก พอแล้วมั้ง น้ำ <laughs> ขยับตูดทีน้ำแห้งที <laughs> พอ <laughs> ตะตึมตะตึงตะดึงดึงตะดึงตะดึงตะดึงดึงไหนเต้นหน่อยลูก ไหนเต้นหน่อย ตะตะโอ้สงสัยน้ำ เดี๋ยวต้องเปิด เดี๋ยว ก่อนที่จะเปิดน้ำเราต้องเช็คอุณหภูมิก่อน ก่อนที่จะลงไปหาเด็ก โอเค สบายใจหายห่วงละ <laughs> อะไร อะไรจ๊ะเอายังจะเอาหน้าไปอยู่ตรงนั้นอีกแน่จ้าเอ๋ไหนทำผม spiky hair ดิลูกว้าวทำไมลูก ไม่ให้ถูกหัวเหรอ sorry จะเล่นน้ำทำไมล่ะเนี่ย ไหน spiky hair หน่อยชึบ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 
นี่อย่างนี้
spiky hair ให้หล่อหน่อยนะวัยรุ่นทรงวัยรุ่นไวเปอร์ไวเปอร์ไหนดูสิอาจจะโอ้โห อะไรเนี่ยอาจจะเอ๋นี่ทำทรงยุ่งๆอย่างเงี้ยหล่อ เอามาในมาดอะไรนะเขาเรียกผมเรียบร้อยหน่อยดิกะหวีไปข้างๆไหนดูดิ วันนี้น้องไวเปอร์ร้อนมาก แต่ว่าไออ่างอาบน้ำของ baby size ธรรมดามันเล็กไป Too small เอาไปได้แล้วลูกเดี๋ยวจะไม่สบาย เอาปิดแล้วลูกไม่เอาไม่เล่นละพอแล้วลูก เอาผ้าขนหนูใส่ครับ ว้าย เอาละไม่ชอบใจละ ชอบเล่นน้ำ ไม่เอา ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหห่มแล้วฮ่า เอาละครับไวเปอร์ขึ้นจากน้ำแล้วครับ เดี๋ยวไวเปอร์เช็ดตัวให้แห้งๆ จะได้ใส่เสื้อผ้าชุดนอนแล้วก็ไปนอนได้แล้วตอนนี้ดึกแล้วใช่ไหมครับ say bye bye ก่อน bye bye say bye bye ก่อน ช่าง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 
นางเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ตะดึงตะตะ
ช้างมันก็ตัวไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาว
<laughs> มา เอ็นเนี่ยเนี่ยช่าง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 อ่ะอีกเพลงหนึ่งที่เขาชอบคือเพลงไก่ไก่ไก่
ไก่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 
ตาเอ๋ ไก่ไก่หรือเปล่า ไก่ไก่ไก่ยิ้มหน่อยลูก จ้าเอ๋ เออจะ ไม่พอใจโอเคครับ
บาย
สวัสดีครับ มานั่งพักอยู่นี่ เดี๋ยวพอเขาอุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแม่เขาก็เปลี่ยนชุดให้เองแล้วก็จะได้พาน้องไวเปอร์เข้านอนสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
เข้าใจ มีศาสตร์ในการร้องมีเซนส์ในการร้องเพลงได้อย่างดี